โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ สามศูนย์ศูนย์เจ็ด เอ็กซ์ นั่นเองนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปรวมทริคเช่นเคยนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ผมด้วยนะครับที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนใหม่ๆจากผมนั่นเองนะครับผมก็สำหรับใครนะครับที่ขอโหมดไหนนะครับแล้วผมทำให้รับชมไปแล้วเนี่ยนะครับก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ผมด้วยละกันนะครับเพื่อจะได้ให้ผมเนี่ยมีกำลังใจในการทำคลิปหรือว่าทำทริคต่อไปนะครับสมมุติทุกคนขอมาในโหมดโซนฟรีสไตล์เนี่ยนะครับผมทำให้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยละกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะได้ทำให้บ่อยๆนะบางทีเนี่ยนะครับผมทำไปทุกคนไม่ได้กดไลค์เนี่ยผมก็
เจ็บใจอะครับรู้สึกเศร้าเพราะว่าทุกคนไม่กดไลค์ให้ผมเลยผมตั้งใจทำคลิปตั้งนาน
เฟกไอ้เหี้ยโอเคก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยละกันนะครับเพราะว่าผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับใครที่ไม่กดก็เออก็เป็นสิทธิ์ของท่านผู้ชมนะเออพูดง่ายๆละกันนะครับผมประมาณนี้โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยจะมีทริคไหนที่น่าสนใจบ้างเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไปชมในคลิปกันเลยดีกว่าครับทุกคน ลุย
โอเคครับผมท่านผู้ชมวันนี้ผมก็มีเว็บสุ่มเพชร Free Fire ดีๆมานำเสนอท่านผู้ชมนั่นเองนะครับก็คือเว็บ เก้าสิบเก้า Shop นั่นเองนะครับท่านผู้ชมเว็บนี้เนี่ยก็ไม่มีเกลือนะครับผมท่านผู้ชมก็คือฉลองเปิดเว็บใหม่นะครับเติมเงินครบหนึ่งร้อยบาทเนี่ยเพิ่มโอกาสได้ของ rare ถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมเขาก็จะมีระบบสุ่มเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมก็ได้ลองไปสุ่มมาแล้วนะครับตอนนี้ผมก็เหลือแค่สี่สิบห้าคูปองนะครับซึ่งคูปองของเราเนี่ยก็จะสามารถแลกเป็นเพชรได้นั่นเองนะครับ หนึ่งพัน ก็ได้ หนึ่งพัน เพชรนะครับ สองพันห้าร้อย ก็ได้ หกพัน เพชร สามพันห้าร้อย คูปองก็จะได้ ไอ ดี Free Fire หนึ่ง ไอ ดี เลยนะส่วน สองหมื่น คูปองนะครับก็จะแลกได้ถึง หนึ่งแสน เพชรเลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็วันนี้นะครับผมจะมาสุ่ม skin ปืนแล้วก็คาตานะนะครับก็จะเป็นระบบสุ่ม skin ปืน rare แล้วก็คาตานะนั่นเองนะครับท่านผู้ชมกดไปเลยนี่นะครับมันก็จะเด้งมาที่หน้านี้นั่นเองนะครับก็จะมีสกาเมกาโลดอนแล้วก็โอ้โหคาตานะเอสด้วยนะครับแล้วก็ เอ็ม พี สี่สิบ คอบบ้าแล้วก็จะเป็นทางด้านของซองยาว อีโวนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะส่วนที่ทุกคนเห็นเป็นโลโก้เว็บนะครับอันนี้คือคูปองนะครับคือไม่มีเกลือแน่นอนนะครับท่านผู้ชมสามารถเอาคูปองเนี่ยไปแลก หนึ่งแสน เพชรได้นั่นเองนะครับผมสุ่มแค่ไหนก็ไม่มีเกลือนะครับสำหรับเว็บนี้นะผมก็ได้เติมมาสองร้อยหกสิบเครดิตนะครับเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยลุยครั้งแรกไป ดวงมันต้องมาดิวะดวงมันต้องมาดิวะผมได้ห้าคูปองนะครับเดี๋ยวเราต่อกันเลยดีกว่าไปครั้งที่สองครับมาดูกันว่าเราจะได้อะไรนะครับสำหรับครั้งที่สองนะ เฮ้ยผมได้ซองควงไซตามะท่านผู้ชมนี่นะครับเขาก็จะบอกว่าสามารถติดต่อรับได้ที่เพจเลยนั่นเองนะครับก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับซองควงไซตามะนะครับผมเป็นไงประมาณนี้เลยนะครับถ้าใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนั่นเองนะครับผมย้ำว่าใต้คลิปนะสามารถกดเข้าไปเล่นกันได้นะครับ
สำหรับทริคแรกในคลิปนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับทริคแรกเนี่ยก็จะอยู่ทางด้านของโหมดโซนฟรีสไตล์นั่นเองนะครับสำหรับที่นี้จะอยู่ในโหมดห้องซ้อมนะครับผมเออไม่ใช่โหมดดิอยู่ในห้องซ้อมนะครับผมอ่ามันก็จะมีห้องโซเชียลใช่ไหมแล้วก็จะมีห้องซ้อมยิงนะครับทริคนี้มันจะอยู่ทางด้านของห้องซ้อมยิงนั่นเองนะครับผมก่อนอื่นก็ให้ท่านผู้ชมนะครับเอาทางด้านของปืนอะไรไปก็ได้นะเดี๋ยวผมจะเอาเป็น เอ่อปืนยิงปลาแล้วกันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นลูกซองนะเอาเป็นลูกซองควงแล้วกันเนาะมันจะได้แบบดูยิงไกลๆหน่อยนะครับจากนั้นก็ให้เราไปที่ห้องซ้อมยิงนะครับผมโอเคหลังจากที่เราเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับสำหรับจุดเนี้ยมันจะสามารถเอาไว้ยิงได้เว้ยท่านผู้ชมแบบว่าเราจะมันเหมือนจะเป็นจุดบั๊กมากกว่านะครับจุดนี้โคตรจะดีนะผมบอกตรงนะครับก็เรานอนหมอบตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ยิงไปนะ เออ เออเป็นไงโคตรดีนะสำหรับจุดนี้ผมบอกเลยนะแต่ว่ามันเหมาะกับปืนลูกซองมากกว่านะครับมันไม่เหมาะกับแบบพวกปืนอ่าปืนยิงแบบเนี้ยปืนแบบเนี้ยพวกปืนยิงปลาปืน เอ อาร์ อะไรอย่างงี้นะครับเพราะว่ามันลากหัวไม่ได้นั่นเองนะแต่มันจะยิงอัดตัวได้นะครับ เป็นไงโคตรดีเดี๋ยวผมจะรอให้คนมานะครับมาดูกันว่าเขาจะยิงผมได้หรือเปล่านะแต่ว่าจุดเนี้ยเป็นจุดดีจริงๆนะครับสำหรับใครที่อยากลองมาทำเล่นก็สามารถลองมาทำเล่นกันได้นะ เป็นไงเห็นปะเขายิงเราได้ค่อนข้างที่จะยากนะครับ เนี่ยเห็นปะ
โอ้โคตรดีแจ่มเกิน
โกงเกินไปอ่ะเป้าเนาะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเขาแค้นผมมาทุกคน
เอาแค้นหรอแค้นหรอก็เข้ามางัดสิครับอืม
โอเคก็สำหรับ trick ที่สองของเรานั่นเองนะครับผมสำหรับ trick ที่สองเนี่ยนะครับก็จะอยู่ทางด้านของโหมดไหนก็ได้เลยนะครับเกาะสวรรค์เก่าเกาะสวรรค์ใหม่นะครับผมแดนชำระบาปก็สามารถทำได้นะครับขอเพียงแค่เราเนี่ยนะครับผมมีทางด้านของระเบิดนะครับแล้วก็สามารถขึ้นสเก็ตบอร์ดในน้ำได้นั่นเองนะครับแต่ว่า trick เนี้ยเอาไว้ทำเล่นเฉยๆนั่นเองนะครับมุมมองของเรากับมุมมองของเพื่อนมันจะไม่เหมือนกันนะครับมุมมองของเราเนี่ยมันจะเห็นอีกแบบส่วนเพื่อนก็จะเห็นอีกแบบนะครับก็อาจจะงงกันใช่ไหมเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับก่อนอื่นก็ให้ท่านผู้ชมมีทางด้านของระเบิดนะครับผมแล้วก็มีน้ำนะครับให้เราสามารถขึ้นทางด้านของสเก็ตบอร์ดได้นะจากนั้นก็ให้เรานะผมกดปุ่มอ่าขึ้นสเก็ตบอร์ดนะครับหนึ่งเลยคือสเก็ตบอร์ดส่วนสองให้เรากดระเบิดนะครับสามให้เรากดทางด้านของโยนระเบิดนะครับผมหรือว่าปุ่มยิงนั่นเองนะครับส่วนสี่นะครับผมให้เรากดปุ่มวิ่งนะครับผมมันก็จะได้ประมาณนี้นะ นี่เป็นไงท่านผู้ชมแล้วก็จะเห็นทางด้านของตัวละครเรานะครับว่าวิ่งบนน้ำอารมณ์ประมาณนั้นนะครับส่วนเพื่อนเราเนี่ยก็จะเห็นเราว่ายน้ำปกตินั่นเองนะครับผมเอาตรงๆมันก็เอาไว้ทำเล่นนั่นแหละนะครับเหมือนเราว่ายน้ำปกตินะครับแต่ว่าในมุมมองของเราเนี่ยมันเห็นเป็นอีกแบบนึงนั่นเองนะครับซึ่งมันก็เท่ดีนะเอาตรงๆมันก็เท่ดีนะครับถ้าเรามีระเบิดก็สามารถลองไปทำเล่นกันได้นะครับไม่ใช่แค่โหมดนี้นะครับที่สามารถทำได้คือโหมดอื่นๆสามารถทำได้หมดเลยนะโอเคพอเราเดินแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับให้เราลองกดนะครับผมกดปุ่มเดินนะครับอ่าเห็นไหมเราก็จะเอาหัวมุดน้ำนะครับซึ่งอย่างที่ผมบอกไปว่าเราก็จะเห็นคนเดียวเหมือนเดิมนะครับโคตรเท่ เท่ทุกอย่างเลยว่ะที่กูเนี่ย มาต่อกันที่ trick ที่สามของเรากันเลยครับท่านผู้ชมก็สำหรับ trick ที่สามเนี่ยนะครับจะอยู่ทางด้านของโหมดโซนฟรีสไตล์นั่นเองนะครับก็คือสามารถลองนำไปทำเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับผมในโหมดโซนฟรีสไตล์นั่นเองนะครับก่อนอื่นก็ให้ท่านผู้ชมนะครับผมขึ้นทางด้านของสเก็ตบอร์ดนะอ่าแบบนี้นะครับจากนั้นให้เรากดกระโดดสองที่ฟึบฟึบ อ่ะพอกดกระโดดสองที่เสร็จแล้วเนี่ยนะครับให้เรากดพุ่งแล้วก็รีบกดออกสเก็ตบอร์ดเลยนั่นเองนี่ครับโอเคไป แบบนี้นะครับแล้วก็ให้เราวิ่งมาที่ห่วงยางนะจากนั้นก็เดินไปฟึบ นี่นะครับมันก็จะตึกตึกนะครับ มัน <laughs> ก็จะค่อยๆเด้งแบบดึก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 มาอย่างนี้นั่นเองนะครับเป็นไงเย็ดเคโคตรจะเท่เลยนะครับก็สามารถลองนำไปทำกันได้นะ
อ้าวเดินในน้ำได้เฉยเลยอ่ะดูดิ <laughs> เจ็ดโคตรเท่ เท่ในเท่งงในงง What the fuck งง
โคตรเท่นะครับผมสำหรับทริคนี้เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูอีกรอบหนึ่งเลยละกันนะ วิ่งปับออกแล้วก็
ไปเฟรมไคเซอร์
เอาเฮ้ย
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
ก็ไปดิครับ
น้องรออะไรล่ะครับน้อง
เอ๊บ อ้าวครั้งนี้ทำไมมันไม่ขึ้นบนน้ำวะเนี่ย <laughs> ก็สามารถลองนำไปทำเล่นกันได้นะครับผม โอเคครับผมท่านผู้ชมก็สำหรับ trick ที่สี่ของเรานั่นเองนะครับผมสำหรับ trick ที่สี่เนี่ยนะครับจะเป็น trick นะครับผมเพื่อเอาไปซุ่มยิงนะครับผมสำหรับ trick เนี้ยจะต้องใช้ ice wall ประมาณสองลูกนะครับคือถ้าเรามีเพื่อนเนี่ยนะครับก็ใช้ประมาณลูกเดียวก็สามารถขึ้นไปได้แล้วนั่นเองนะครับก็ให้เราได้ผมตั้ง ice wall ประมาณนี้นะครับก็คือขั้นตอนแรกก็อย่าเพิ่งสูงมากนะครับเดี๋ยวเราจะไม่สามารถกระโดดขึ้นได้นะจากนั้นก็ตั้งให้มันสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับจากนั้นก็ให้เราเนี่ยผมขึ้นไปบนบ้านเลยนะสำหรับเทคนิคก็อย่างที่ผมพูดไปนะครับว่าให้เราเนี่ยเอาไปซุ่มยิงนะครับคือถ้าซุ่มยิงมันก็สามารถใช้ได้นะหรือว่าเราจะเอาไปแคมป์ก็ได้เอ๊ะแต่มันไม่แคมป์ไม่ได้มันต้องซุ่มยิงดิตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมพอเราขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับเราก็สามารถแบบซุ่มยิงได้นะก็คือเอาตรงๆอ่ะสมมติว่าเราลงตรงนี้ใช่ไหมครับอ่าเราลงที่เมืองเกาะแก้วนะครับผมแต่ว่าเราเนี่ยเห็นศัตรูตี้หนึ่งนะครับผมเขาโดดล่มลงไปแถวทางด้านของอ่าเมืองอะไรวะ เออเคปทาวน์นะครับเออเขาโดดร่มไปแถวเมืองเคปทาวน์อะไรอย่างงี้นะครับแล้วก็สามารถทำ trick เนี้ยเพื่อขึ้นมาดักก็ได้นะครับคือถ้าเรามีเพื่อนก็ใช้ ice wall ประมาณหนึ่งลูกนะครับผมก็สามารถขึ้นมาได้แล้วนะอ่ะแล้วเราก็มาดักนะครับผมตรงจุดนี้เลยสมมติว่าเขาวิ่งมาเนี่ยหรือว่าเขาโหนสลิงมาเนี่ยเราก็สามารถยิงได้นะครับนี่เห็นไหมมันเหมือนจะเป็นมุม bug ด้วยนะครับเป็นมุม bug นิดหน่อยนะครับไม่ถึงกับโกงเวอร์อะไรขนาดนั้นนะครับนี่เราสามารถแบบเล่นได้หมดเลยนะครับ โอเคครับผมท่านผู้ชมก็สำหรับ trick ที่ห้าหรือว่า trick สุดท้ายในคลิปนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับ trick ที่ห้าของเราเนี่ยก็จะเป็น trick เอาไว้แคมป์ซะมากกว่านะครับหรือว่าจะเอาไว้ซุ่มยิงก็ได้นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะนำไปใช้ยังไงนั่นเองนะครับซึ่ง trick เนี้ยมันจะเหมาะกับสถานการณ์ที่แบบว่าวงมันบีบมาแถวนี้เป็นวงสุดท้ายอารมณ์ประมาณนั้นนะครับมันจะสามารถใช้ได้ดีนะก่อนอื่นก็ให้ท่านผู้ชมนะครับลงมาประมาณนี้นะครับจากนั้นก็ค่อยๆเดินนะเออเขาโผล่จริงด้วย <laughs> ก็คือถ้าผมไม่ได้ใส่คาบุกิมาเนี่ยเขามันจะไม่โผล่นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองทำใหม่นะโอเคค่อยๆขยับแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมท่านผู้ชมคือถ้าผมไม่เอาคาบุกิมาเนี่ยนะครับคือมันเนียนมากๆนะครับแต่ว่าผมเอาคาบุกิมาไงหัวมันเลยโผล่นิดหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าวงเนี่ยนะครับมันมาแถวนี้นั่นเองนะครับเราสามารถใช้ทริคนี้ได้เว้ยท่านผู้ชมผมมองว่าเป็นจุดที่ค่อนข้างดีจุดหนึ่งเลยนั่นเองนะครับอ่าแล้วเราก็สามารถยิงได้ด้วยนะเนี่ย เห็นไหม อ่าโคตรจะดีนะครับสมมติว่าวงบีบมาแถวเนี้ยเราก็มาทำทริคนี้นะครับแล้วถ้ามีคนเนี่ยนะครับผมว่ายน้ำนะเราก็สามารถยิงเขาได้เลยนั่นเองนะครับเป็นจุดที่ค่อนข้างที่จะดีจุดหนึ่งเลยนะครับสำหรับทริคนี้จริงๆก็สามารถลองนำไปใช้กันได้นะครับเอาตรงๆอ่ะมันดีนะครับผมแต่ว่าต้องดูสถานการณ์ด้วยนั่นเองนะครับว่าสถานการณ์ตอนนั้นเนี่ยนะครับมันควรที่จะทำหรือเปล่านั่นเองนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ชอบกันหรือเปล่าครับถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ผมด้วยนะครับที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนใหม่ๆจากผมนั่นเองนะครับผมโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับบุยบุยครับ
Stay with me, little bitch, yeah, you know that I'm your man. You be capping like a snitch, no thoughts, no stand. Two hoes, ten toes, new guac in the Benz, new whip, new chips, new kicks, Jackie Chan, she bad. Bad bitch, throw back. I just hit another lick and she be counting.